มาเทสันเตนะปิโยมิสมนังอติ
จยมังคลานิ
ทุกขา
อาเดติวุจเกนะสุทันตหันตังพระมังวิสุทธิยุติเมติตวามุนินโต
ตันเต
ตานิเอตาปิพุทธจยมังคลาตคาตายโยวาจโนติกมยนโรสาปัญโย
ทุกขปัตตาจนิ
ทุกขาพยาปัตตาจนิปยาโสกปัตตาหิสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพพตาภาวนาภิรตาโหตุกา พลัมปัสสะปัจเจกาเตเจนะรักขังปันธามิสาทโกวานวานโกสุขวานโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราสุขาสาตุปัตวะอเนกาอันตรายานาลาภังโสติปะกยังสุขังปะเยวสิเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธานุภาเวนัสทาโสติราคันตุสัพพ
ดับเสียชั้นยังไง มาดูว่ากับผมเราเขียน
เขียนนู้ก่อนไหม
ฮะ มาก็บ่ได้วางครับวางพระ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พอแล้ว
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายด้วย
แก่ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายด้วย
มีบิดามารดา
มีบิดาเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
จุสุดยอดสุดยอด นี่ช่วยทำมากิน